อ๋อ
มันหยังปัดพร้อมกัน
พอเลย บาทเดียว คนน่ะสติ๊กกุ้ง
ปัดน้องนะเปิดไมค์เนี่ยลูก ปัด
กุ้งกุ้ง
ถึงว่าคือพร้อมกันปัด นะพี่น้อง ปัด
กุ้งล้วนๆเลย
กุ้งล้วนๆเลยพุ่นนะ พุ่นนะ นะ พี่ลึก มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน สติ๊กพาพี่น้องชิม
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
หัวยังเดี๋ยวนี้
<laughs> พากันมาหาอยู่หากินอีกแล้วนี่พี่น้อง
ฮะ
จะพากันมาลากกุ้งฝอยครับ ฝนตก
หัวคือสีบ่มีเนาะน้ำนิ่ง
จากเละมันอยู่ใต้น้ำเฮาบ่รู้สิลองลากเบิ่งก็ต้องให้น้องดาเป็นตากล้องนะครับเนาะนี่
มานำมือนี่เพราะว่า
มาช่วยหาอยู่หากินอุปกรณ์ของเรา
มาเป็นตากล้อง
เตรียมมาเรียบร้อย นี่น้องดาเป็นตากล้องมาลุยกันเลยครับ ที่มีอย่างอยู่บนสติ๊ก มาลุ้นกันพี่น้อง
น้ำเย็นมาก
<laughs> น้ำเย็น ลึกเนะบ่น่าลึกดอกเนาะ
บ่รู้แล้ว
<laughs> ไป ลุย
มามามา
น้ำเย็น
ยังเร็วๆ
เป็นหยังไม้บอกเคนไปก่อนแล้ว อึ๊บ มีอย่างมั่งเนาะ
มาเร็วๆมาอยู่ข้างหน้าพี่ สาวติ๊กนี่ มา น้องเคยบอกแบบนี้มันง่ายกว่า
เป็นหยัง
มันบ่เหยียบข้ามมาเร็ว
ข้างหลังถอยหลังบะ
จ้า ใส่ข้าวลุกเลย
<laughs> ถุงเท้าหาย ไปนำจี้ตมเรียบร้อยแล้ว มีอะไรมั่งนี่
มาเร็ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
ขึ้นจอดก็ได้
มีอะไรบ้าง
ฮะ เสียงแนมน้ำก็จะไม่กินสิ่งอยู่
มีแต่ขี้เหงื่อแท้
ฟรีบ่ฮึ
เปียกฟรีบ่ บ่รู้แหละต้องมาลุ้นกัน
ไม่ได้มานานนะ
ขี้เหงื่อ ไป หาทางขึ้นก่อนปะนี่สติ๊ก ขึ้นทางไหน
เอาขึ้นก่อน เอาเคนขึ้นก่อนให้ได้ดึงก่อน
ชึบ ชึบ มา
ขึ้นทางไหนแล้วบัดนี้
ทางนี้ ได้แน่ อึ๊บ นะตุ้มมา มาลุ้นกันมาลุ้นกัน พอ
ถุงเท้าฉันหาย เดี๋ยว ล้างถังก่อน
อึ๊บ
ถ่ายด้วยถ่ายน้ำพ่อด้วยมียังไง
มึงนู้มีอย่างนี่ พอ
มันอย่างปัดพร้อมกัน
พอเลย บาทเดียว คนน่ะสติ๊กกุ้ง
ปัดน้องนะเปิดไม้เนี่ยลูก ปัด
กุ้งกุ้ง
ถึงว่าคือพร้อมกันปัด นะพี่น้อง
กุ้งล้วนๆเลย
กุ้งล้วนๆเลยพุ่นนะ พุ่นนะ นะ พี่ลึก พอเลยเนาะ
พอเลย
พอเลยพี่น้องไปเมื่อ
พอเลยบาทเดียวพอเลย พอเลยบาทเดียวเนาะ
อ๋อแม่นหมดเลยผู้
ปุ่นเนาะ
น้องได้ถ่ายใกล้ๆลูก พุ่นนะ มันแผ่นกุ้งทั้งนั้นเด้นี่ ป๊าดพุ่นนะ เลือกอยู่บ่เคนมือเรื่องเฮือนไป
มันเลือกเงินบะ
จ้าฮุบมือเบิดนี้เลยใส่ถังเลยนี่ แล้วติ๊กกับมือห่อนเฮือนก็สิเทใส่กระมังเดี๋ยวก็เลือกเอาแบบนี้
ไปจ้ะ
ไปพี่น้องบาทเดียวพอเลย
ไปเจอกันอยู่เฮือนไปเลือกที่บ้านเลยครับ
ไปจ้า
พากันกลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องนี่ครับ กุ้งที่เราได้มานี่พากันเลือกเรียบร้อยเหลือแต่กุ้ง
เยอะมาก
เลือกกุ้งอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยตากล้องของเราก็ไปอาบน้ำแล้วพี่น้อง
<laughs> สติ๊กสิพาทำเมนูจ้ะบัดนี้
ครับผม
หลายดีได้พี่น้องพุ่นนะ
หลายดีคุ้มเลย
บาทเดียวเลยบาทเดียวอีหลีพี่น้อง
บาทเดียวพากันเมื่อเลย
นะ
นะ
เยอะมาก
กุ้งตัวงามๆ
เดี๋ยวสติ๊กสิตักจากน้ำก่อนบัดนี้ ขึ้นเพื่อเสด็จน้ำเนาะ
จ้า
เวลาเขาเอ็ดกิน
กุ้งสด
เอ็ดบ่เบิดดอกจ้ะ
ๆหลาย
มันหลายผู้พี่น้องพุ่นนะ
นี่ดิ ยังอีก
ครึ่งต่อครึ่งพุ่น
นะ
สติ๊ก สิเอ็ดกินแรง จะคาบนี่ละจ้ะที่เหลือเดี๋ยวสติ๊กสิเอาไปขั่วไว้ให้ลูก สาวติ๊กสิเอามาก้อยใส่บักกอกนะบ่าวเคน
คั่ว จ้า
ก้อยใส่บักกอกสู่พี่น้องกิน ส่วนที่เหลือในกะละมังนี่สาวติ๊กสิเอาไป
คั่ว คั่วสู่เด็กๆกินเนาะ
คั่ว จ้าเอ็ดแบบสุก อันนี้ส่วนก้อยนี่สาวติ๊กขออนุญาตกินแบบสดเด้อพี่น้อง
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งสาวติ๊ก
ก้อยกุ้งเต้น
<laughs> มันต้องกุ้งเต้นนะพี่น้อง
กุ้งเต้น
เนาะคั่วถ้าคั่วสุกมันสิบ่เป็นกุ้งเต้นเด้บัดนี้
มาลุยกันเลย
โอ้ยหลายโพดบ่าวเคนสาวติ๊กขอหยุมออกจักหน่อยเด้อจ้ะ
หลายดีจังเลย
หลายอีหลีจ้ะนี่ส่ำนี้ก็พอแล้วนี่
กินสองคนเหลือเฟือแล้วซ้ำนี่
พูดเนาะ บาทเดียวอีหลีพี่น้องลึก บ่ได้ไปนานเลยเด้เนาะบ่าวเคนหนองหั่นเนาะ
แม่นแม่น
พี่น้องสิเห็นว่าหนองหั่นบ่ได้ไปนานอะวางเพื่อสะเด็ดน้ำก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเนาะ
ไม่ได้ไปนานเลย จ้า
ปรุงเครื่องก่อนแล้วค่อยเอากุ้งใส่
นี่
เครื่องของเราก็จะมี
มะกอก
มะกอกออกจากช่องฟิต หน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ จัก2หน่วย มะกอกมันอยู่ในช่องฟิต
ทำก้อยกุ้งใส่มะกอก
ตามด้วยมะนาว เพราะมะกอกมันบ่ได้ส้มเนาะมันจะออกแบบ นัวๆนิดนึงค่ะนะ
นัวนัวหอมหอม เน้นความหอมของมะกอกเนาะ
จ้า ตามด้วย
พริกขั่ว
พริกขั่ว ตามด้วยน้ำปลาร้า ผงนัว ถ้าผู้ใดบ่กินก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องใส่จักหน่อยจะเพื่อเพิ่มรสชาติเนาะ
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวคั่ว
แม่น มันสิบ่เป็นก้อยกุ้งเต้น ถ้าขาด
ใส่หลายแห้งหอม
ต้นหอมผักชี คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเอากุ้งลงเลย เพื่อจังบ่เต้นใส่เฮาหลายบัดนี้ มา เอากุ้งลงได้บัดนี้ เตรียมตัว
เตรียมปิดพร้อม ที่จะอย่างปิด
<laughs> นี่แล้ว อันนี้แล้ว
เอาอันนี้ออกก่อน
ที่เราใส่ผักนี่แล้ว เพราะมันเต้นแน่นอน หนึ่งสองสาม
ปิดฝาเขย่า
เช็คเช็คเช็ค
เช็ค
เช็คเช็คเช็ค
กุ้ง <laughs> ตอกแตกตอกแตกอยู่เลย <laughs>
เมนูนี้มันต้องแบบนี้เด้อพี่น้อง
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นเนาะมา เปิดดูซิมันยังเต้นอยู่ไหม เด้เด้เด้
โอ้โห
เต้นไปใส่สิเต้นไปใส่ เด้ กุ้งสดสด สดไม่สดก็เบิ่งเอา ชิมรสกับแบบนี้ เป๊ะเวอร์บ่าวเคนเอ้ย ความเปรี้ยวความเค็ม พอดี มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน สติ๊กพาพี่น้องชิมจ้ะบัดนี้
มาพี่น้องนี่เมนูของเราเย็นนี้ครับ
ใส่กล่องหนาเลย
ใส่กล้องหน้าเลย ไม่ได้ตั้งกล้องเลยลุยเลยสติ๊กไม่ต้องห่วง
กะหล่ำ เผ็ดจาม
ผัก
กินก่อนเด้อ
กะหล่ำต้ม หรือกะหล่ำลวก กับ พริกย่างพี่น้องโอ้ย เป็นตาแซ่บเข้ากันพุ่นเนาะ โอ้
อ่ำ
มากมากเลย
อ่ะ <laughs> กินอ้างพี่น้องก่อนป้อนบ่าวเคนอ้างพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
ติ๊กโอ้ยอย่าโดดอย่าโดด
วางเด้อกระเด็นเข้าตาด้วยเนาะ
นี่เต็มช้อน มือนิ่งๆหน่อยเด้
บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะ แต่ ฝนลิ้นพี่น้องบ่ได้ตกพาดโต
อยอก
มักทั่ว
<laughs> หยอกบ่าวเคน
เมนูที่เราหามาเนี่ยนะพี่น้อง
แซ่บดีจ้ะ
แซ่บดีครับเมนูยามเย็น สุดยอด เมนูบ้านๆ
อีกคำอีกคำอ้างพี่น้องอ้ำ <laughs> คือบ่ตั้งกล้องกินดีๆพี่น้องก็ว่านะ
ขากล้อง
สองสามคำอ้างพี่น้องเนี่ยแหละจ้ะ
ขากล้องเสีย สั่งมายังบ่มาอยู่พี่น้อง สุดยอด ยกนิ้วให้เลยพี่น้อง สมกับที่ไปลุยน้ำหนาวมา น้ำเย็นขนาด
แต่คุ้มมาก
คุ้มมาก
ยอมรับเลยว่า น้องอันดาจนฮ้องนำไปเนี่ยป๊าดเลยเสียง
<laughs> บาทเดียวคุ้มเลยบาทเดียวคุ้มเลยพอเลย
จนเป็นสาเนาะกุ้ง
จ้ะเธอหน้าเขาค่อยไปหาอีก บาทเดียวรุ่นนี้กัน สุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมนูวันนี้ <laughs> ตากล้องของเราอาบน้ำเสร็จแล้วพี่น้อง อยู่ทางหลังปู๊น
เดี๋ยวแม่คั่วให้ลูก มันยืนอยู่ข้างหลังพี่น้อง
นะพวก ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
มากินก๋วยเตี๋ยวยามเย็น อ่ะ เดี๋ยวค่อยต้มให้เพิ่น เพราะเฮาซื้อเส้นมาแต่บ้านเนาะ
จ้า
เป็นเส้นแห้งครับ เส้นแห้งมาแต่บ้าน เอาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า